วันนี้จะมานำเสนอวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องของสายพานนะครับ หลักๆที่เราต้องเตรียมเลยก็คือ ประแจเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็ น้ำมันเครื่องของสายพานนะครับ แล้วก็ครีม แล้วก็กรวยที่ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ผ้าที่เอาไว้เช็ดที่วัดของน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีที่รองที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปชมวิธีการ ทำกันเลยนะครับ ติดเครื่องไว้ประมาณห้านาทีนะครับ เพื่อให้น้ำมันเครื่องมันไหลเวียนไปล้างได้ทุกส่วนนะครับ หลังจากติดเครื่องห้านาทีแล้วนะครับ ให้ดับเครื่องแล้วก็มาขันน็อตไอ้ใต้แข้งที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ให้เอาครีมนะครับ มาบิดตรงไอ้นี่ได้เลยนะครับ เพื่อเปิดนะครับ ให้อากาศมันเข้าไปน้ำมันเครื่องจะไหลได้ดีครับ แล้วก็รอให้น้ำมันเครื่องไหลจนหมดนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ นี่คือน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายนะครับ แล้วเราจะเอาน็อต ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่เข้ากับที่เดิมครับ ครับ แล้วก็ ขันไปแล้วนะครับ ใช้มือขันแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ เป็น ประแจขันต่อนะครับ เพื่อให้ความแน่นนะครับ ขันให้แน่นๆเลยนะครับเครื่องที่เราใช้นะครับ แล้วเราก็จะเปิดขดออกมา แล้วมันจะเป็นงี้นะครับ หาอะไรมาตอกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลวยไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เทลงไปได้เลยครับ เราต้องค่อยๆเทนะครับ หลังจากเราเทหมดแล้วนะครับ เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วนะครับ ก็เอาอันนี้นะครับ สามารถปิดเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องที่ผมใช้ จะเท่ากับปริมาณที่เครื่องต้องการนะครับ แล้วก็ติดเครื่องวอร์มไว้สักห้านาทีนะครับ เพื่อให้น้ำมันเครื่องมันทำงานในวงจรของมันนะครับ น้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ น้ำมันเครื่องก็คือควรเปลี่ยนทุกๆหกเดือน ไม่ว่าจะเป็นรถใช้งานหรือว่าไม่ใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าใช้งานก็ควรเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งพัน กิโลถึง สองพัน กิโลนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ